สวัสดีครับ วันนี้พามาชม อีซูซุ ตัว สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน อันนี้ลูกค้าออกรถมาจากศูนย์แล้วมาทำติดตั้งเพลาลอย แผงข้างเสริมสแตนเลส พร้อมดามกระบะบนล่าง อันนี้ลูกค้าเลือกใช้กระทะขอบสิบห้า กระทะเป็น เพลาสามเบ็ด มีเบรกมือ พร้อม เอ บี เอส ตรงที่ ดุมด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้แหนบสิบหกมิล พร้อมคันไขว้หนึ่งคู่ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง ช่างสิทธิ์ นครปฐม มาที่เดียวจบครบวงจร ครับ แล้วอันนี้ลูกค้าเลือกใช้แม็กหน้าขอบสิบแปด ยางสองสองห้า สองสามห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วไฟ เอ บี เอส จะไม่โชว์ พร้อมส่งมอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ